วันนี้วันที่สามของการเดินทาง ตอนนี้เวลาเก้าโมง ครึ่งเก้าโมงเช้าครึ่ง ตอนนี้สิบโมงเช้านะครับ บรรยากาศโดยรอบที่พัก เมื่อคืน ฮะ ตรงนี้ไม่ค่อยเย็นใช่ไหมลูก ใช่ ตรงนี้มันมันมีไอ้นี่บังอยู่ไง ไอ้นู้นมันเต็มเต็มเลยอ่ะ อืม บรรยากาศโดยรอบ นี่เป็นแหล่งน้ำใกล้ที่พักเมื่อคืนนะครับ มีลูกอ๊อดตัวโตๆลูกของ ภูเขา เขาบอกว่ามีน้ำตลอดปีเลย ขึ้นมานอนกลางเต็นท์หรือ พักแรมบนนี้ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำโอ้ ลูกอ๊อดนี่ก็มี อ๋อ โอ้สุดยอดจริงๆเลยบรรยากาศ เพิ่งจะล้างหน้า ตอนสิบโมงครึ่ง เมื่อกี้เรากินข้าวมื้อเช้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินทางกลับ น่าจะถึงประมาณสี่โมงเย็น ได้เวลาเก็บเต็นท์ของเรากันแล้ว อ๋อเคลียร์เคลียร์ โอเคเคลียร์เอาออกก่อนได้เลย วันนี้ถือว่าโชคดีเพราะฝนไม่ตก น่าจะไม่เปียกตอนเดินกลับ เปียกมาสองวันเลย เมื่อคืนอากาศหนาวมากเลย ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง จะเที่ยงแล้วเรากำลังออกเดินทางกลับ เดินทางกลับในแนวเขตของ ของจังหวัดตรัง เรามาจากพัทลุง อ๋อนี่ข้าวเล่าใช่ไหม โอเคโอเคจ้า อ๋อ โอเคโอเค เดินขึ้นยอดเขาเลยเหรอ ดูลมตอนขากลับก่อน ลมแรงมาก โอ้โห มาเลย <laughs> ขากลับเราจะเดินลงเขานะครับ เดินลงไปเรื่อยๆ ระยะทางจากที่พัก ค้างแรมกันเมื่อคืน จนถึงข้างล่าง เขาบอกว่าสิบกว่ากิโล
บอกกดอยู่แล้วนี่
เฮ้ยเอามา ครับเนาะ สวยจริงๆอ่ะอืมสวยเลย ชอบยังเลยขอตรงนี้ นี่วิวสวย กิ้งกือโบราณ
นะครับ
ไม่ใช่กิ้งกือปลากิ้งกือปลาวะ
นี่คือสีดำละเอียดนะ
ไม่ใช่ก็หลับปั้นไง ฝนมาอีกแล้วครับพอเริ่มเดินทางปุ๊บ สรุปว่าทริปนี้ทั้งสามวันนะเปียกทุกวัน ก็เรียกอะไรนะ กิ้งกือช้าง ขอกิ้งกือยักษ์ โอ้
นวลมันอยู่ต้องเอาไม้เกี้ยได้
เออ
นวลผมไม่เนี่ย
มิ้นมาอ่ะ
ผมไม่ไม่อย่าอย่าท้องยางอะไรได้ยางไม่ได้
อ๋อจริงเอออย่ายอกมันเนี่ย โอ้ตัวเยอะจริงเนาะเออผมไม่เคยเห็นกันหรอก โอ้ แวะดื่มน้ำกันก่อน เดินทางต่อตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะ แดดออกพอดีเลย งอกเต็มเลยแต่บนเขานะ อืม
เมียตังไม่ดีมั้งครับ
เดี๋ยวจะถึงจุดพักจุดที่สองของวันนี้นะครับ ปักตรงนี้เหรอ เราเจอน้ำตกอีกแล้ว ตอนขาลงนะครับ จุดพักที่สองของวันนะครับตรงนี้ ดื่มน้ำกันก่อน พักสิบนาทีเดินทางกันต่อ ต้นไม้ต้นเดียวไปแตก โอ้แต่ลากลงมาเป็นสามลาก อุ้ยไล่หลากเลย สามสี่ห้าลาก อันนี้เขาเรียกคลองสองใช่ไหม ถึงเราปักกินข้าวกันตรงนี้มา
ตัวนี้ได้
อ๋อ นี่ปลาได้แล้ววะนี่ เสียงได้นะ
เออเป็นไหนด้วยเลย
อ๋อดีนึงวะ โอ้สวยสวย
มาดูเดี๋ยวด้วย
มื้อเที่ยงของเราริมน้ำตกนะครับ
อะไร
ตบท้ายด้วยกาแฟอีกสักแก้ว โอ้รอยเลือดทากดูดเลือด โอ้ไม่รู้เขาถึงว่าตีซี พักกินข้าวมื้อเที่ยงเราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ เอามา นี่ลูกอะไรวะ โอ้มาจ้ะ แม่งกินอยู่นะแต่ว่านะ โอ้ เอาไปเดินต่อเดินต่อ ดูข้างล่างดูข้างล่าง น้ำตกเยอะแยะ สวยหน่อยอะไรวะ อืม <laughs> โอ้ยนี่ต้นใหญ่ไหม
เอาเนี่ยรามอะไรพวกอะไรนะ เอ้ยเป็นตะพูมัน
ยังไหวอยู่นะ เปลี่ยนชุดแล้วก็เดินต่อ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว เหงื่อเต็มตัวเลย ก็จะออกเลยเจอต้นหมากแล้ว เจอสวนยาง <laughs> ออกจากป่าแล้ว ตอนนี้เราลง เดินลงจากเขากันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสี่โมงน่าจะถึงประมาณสักบ่ายห้า ห้าโมงเย็นทริปนี้สรุปว่าเราขึ้น จากฝั่งพัทลุง มาลงฝั่งตรังนะครับ ค่าใช้จ่าย ของทัวร์เขานะครับ คนละ สามพันห้าร้อย บาท ใกล้จะจบทริปแล้วจะหลงทางได้ก่อนไหมเนี่ย โอ้ นี่ตาโดดลงไปเนาะ สวยอย่างเนาะ น้ำตกมีตลอดเส้นทางที่เราเดินเลยนะเพราะเราเดินเลียบ เลียบสายน้ำมาตลอด น้ำไม่มีอด โอ้ย เราจะลงป่ากันไหมนี่ โอ้ย เย่ ไม่เจอสมาชิกเลย โอ้ นี่เราถ้าออกอ๋อนี่อันนี้อันนี้ อ๋อมีซากไก่กันนะนี่เด็กได้ยินเด็กอาบน้ำ
ดูนะอยู่
นะ โอ้หนูเอานั่นนุ่มไปตา <laughs> ถึงแล้วนุ่มยังเวียแล้ววะ โอ้ตรงนี้ก็บายนะ โอ้ตรงนี้ก็สบาย จุดนัดหมายของเราในการจบทริปสำหรับวันนี้นะครับ อ๋อมันนั่งกินข้าวกันเลย โอ้ตรงนี้ก็สวย ไปได้ไปซื้อ จบทริปกันที่ซื้อขนมกิน อดขนมกินไง บ๊ายบาย